สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX ค่ะ ประจำวันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ก็จากการสรุปนะคะ คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ของ FED เนี่ย มีมตินะคะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามคาดนะคะ แต่ว่าในรายการ Dot Plot นั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ FED เนี่ยส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีสองห้าสองห้า เออ สองศูนย์สองห้า นะคะ ลงเพียงแค่ สอง ครั้งนะคะ ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมเนี่ยบอกว่าจะลดทั้งหมดในปีหน้านะคะ บอกว่าจะลดทั้งหมดเนี่ย สี่ครั้ง แต่ว่าตอนนี้บอกว่าลดแค่ สอง ครั้งนะคะ ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากประชุมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเจอโรมพาเวลเนี่ยเขาก็แถลงข่าวนะคะ ก็บอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือการที่ FED ยังคงดำเนินการต่อไปเพื่อฉุดเงินเฟ้อให้กลับเข้าสู่เป้าหมาย เพื่อให้ค่าจ้างสามารถปรับตัวทัน เงินเฟ้อนะคะ ซึ่งในที่สุดเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้บริโภคมีความรู้สึกที่ดีต่อเศรษฐกิจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นแถลงการณ์ของคุณเจอโรมพาเวลนะคะ พอปรับลดอัตราดอกเบี้ยปุ๊บนะคะ เมื่อวานนะคะ ทองก็ลงหนักเลยนะคะ แล้วก็ที่ลงหนักอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวดาวโจนส์นะคะ US สามสิบ นะคะ ส่วนทางด้านน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็ได้ปัจจัยหนุนหลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการประกาศ จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐนะคะ หรือว่า อี ไอ เอ เนี่ยเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยลดลง เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนสต็อกน้ำมันกลั่นนะคะ ซึ่งรวมถึง Heating Oil แล้วก็น้ำมันดีเซลลดลง สามจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลนะคะ แต่ว่าสต็อกน้ำมันเบนซินเนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดสาม ล้านบาร์เรลนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการลดช่วงบวกลงด้วยนะคะ หลังจากที่ FED เนี่ยมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็สร้างแรงกดดันต่อตลาดน้ำมันในช่วงระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะดัชนีดอลลาร์เนี่ยซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักหกสกุลเงินในตะกร้าสกุลเงินนะคะ ก็พุ่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แตะที่ หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์สองสี่ จุดนะคะ ซึ่งพอดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยก็กดดันราคาทองคำแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะคะ เมื่อคืนเนี่ยตอนตีสองก็ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ที่มีสรุปให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ตอนตีสี่นะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะ ของทางฝั่งนิวซีแลนด์นะคะ แล้วส่วนช่วงหัวค่ำนะคะ ทุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีการแถลงการจาก Bank of England นะคะ ก็แถลงเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงิน แล้วก็ตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ใครเทรดเงินปอนด์อย่าลืมติดตามนะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนทางฝั่งอเมริกานะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข Final จี ดี พี นะคะ รายไตรมาสนะคะ แล้วก็มี Unemployment Claim นะคะ หรือว่าตัวเลขทางด้านแรงงานนะคะ เป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ ก็คาดการณ์ว่าอยู่ที่ สองหมื่น สองพันเก้า ตำ อ่า K นะคะ หรือว่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านเทคนิคค่ะ ถ้าเราดูทองคำเนาะ ก็อย่างที่มีวิเคราะห์ไว้ใน Time Frame Day นะคะ บอกว่าเขาอาจจะทำ pattern double top นั่นเองนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าลงเนี่ย อาจจะลงหนักถึงเป้าแรกจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ถอดถัดมาก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวานนะคะ ถ้าเราดูใน Time Frame อ่า เอช หนึ่ง เนาะ ก็จะมีแท่งแดงที่ลงมาแรงๆนะคะ ตอนช่วงประชุม FED นะคะ เอช สี่ ก็ลงแรงเหมือนกันนะคะ อ่า ก็คือคาดการไว้นะคะ ว่าน่าจะลงต่อไปได้อีกเนาะ แต่ว่าถ้าใคร sell มาแล้วปิดทำกำไรไปแล้วนะคะ แล้วก็จะรอเข้า sell อีกรอบนะคะ ก็แนะนำว่า อ่า ให้รอราคานะคะ กลับไป test แถวประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ถ้ามีแท่งเทียนสีเขียวนะคะ กลับตัวลงนะคะ ค่อย sell ตามนะคะ ก็เป้าแรกอยู่ที่ สองห้าหกหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะลงต่อได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูใน Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ ถ้าแท่งต่อไปเนี่ย แท่งเนี่ย อ่า เขาเป็นแท่งแดงนะคะ กินกินแท่งก่อนหน้าที่เป็น doji นะคะ ก็อาจจะ sell ตามได้เลยนะ เพราะว่าอาจจะขึ้นไป test ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ อาจจะไม่ถึงนะคะ อาจจะลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำแนวโน้ม แนวโน้มในการเทรดทองคำวันนี้นะคะ ก็เทรดเป็นขาลงเป็นหลักนะคะ ส่วนอีกตัวนะคะ ยู เอส สามสิบ นะคะ หรือว่าตัว Dowjones เนี่ย ลงหนักมากๆนะคะ เมื่อวานนะคะ หลังจากที่ FED เนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็กระแทกลงมาแท่งแดงใหญ่มากเลยค่ะ ก็คาดการณ์ว่าวันนี้ก็น่าจะลงต่อนะคะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะลงนะคะ ก็อาจจะกลับไป test ก่อนนะคะ ก็มีสองแนวนะคะที่มิวให้เนาะ แนวแรกก็อาจจะลงไปเลย หรือว่าจะเป็นอีกแนวนึงนะคะ แต่คาดการณ์ว่าถ้าลงต่อเนี่ยน่าจะไม่ลงหนักขนาดนี้ ถ้าถ้าใครเห็นกราฟเก่าเนาะเมื่อวานเนี่ยมิวก็บอกว่ารอ sell แถวประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ แต่ว่าราคาขึ้นไม่ถึงนะคะ เกือบแตะนะคะ แล้วก็ลงแรงเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ ใครจะ sell ตามนะคะ แนว sell แรกนะคะ พิจารณา sell แรกจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ถัดมาคือ สี่หมื่นสามพันสิบหก โดยประมาณนะคะ ก็ไม่ควรเกิน สี่หมื่นสามพันสิบหก นะคะ ก็ถ้ามีแท่งเทียนแท่งเขียว เอ่อ แท่งแดงนะคะ กลับตัวลงก็ sell ตามได้เลย เป้าแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ โดยประมาณนะคะ ก็ สรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ